สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะจ๊ะเด้อ มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบ๋อ by Norway อีกแล้วจ้า มื้อนี้มาทะเลเด้อจ้ะเด้อ หลังจากพายุเข้ามาเกือบสองอาทิตย์ ทั้งฝนทั้งลม วันนี้แดดดีมากเลยจ้า เอาบรรยากาศอยู่ทะเลมาฝากจ้า บ่ได้เข้าป่าเฮ็ดเด้อจ้า ลงทะเล มายามลอบกุ้ง มายามลอบกุ้ง lobster กุ้งมังกร มื้อนี้สิได้บ่ มาลุ้นนำกันเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปให้เด้อจ้ะเด้อ แดดดีดีมื้อนี้ อากาศดีจ้า มาลุ้นกัน มาลุ้นกันจ้า ใบไม้เปลี่ยนเป็นสีทองแล้ว ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีแล้วมันก็สิร่วง มันงามบ่พี่น้อง มาลุ้นลุ้นบัดนี้ สิมีอยู่บ่ โอ้ย ได้ปูจ้ะ มีปู ไม่ได้กุ้ง ปูขนมปังตัวใหญ่ๆเลยจ้า มีตัวเมียด้วย ได้ปูจ้า ปูขนมปังตัวเมียตัวไข่เลยนี่ ตัวอวบๆใหญ่ๆเลยจ้า ไปลุ้นกันต่อจ้า นู่น อยู่ทางนู้น ใบ ใบไม้เป็นสีทองแล้ว หน้าหนาวแล้ว นี่ มาลุ้น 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 สิได้กุ้งอยู่บ่มื้อนี้ อ้าย ได้แต่ปู ไม่มีกุ้งเลย หมานแต่ปู หมานแต่ปู ไปลุ้นกันต่อจ้ะ ไปลุ้นกันต่อ สิได้กุ้งจักโตอยู่บ่มื้อนี้ วันนี้ไม่มีลม บรรยากาศดีมาก โอ้ย มีลุง ลุงกินน้ำ เห็นลุงกินน้ำบ่จ้า เบิ่งนะพวก อยู่ทะเล เจ้าอาหาร เอาเหยื่อล่อกุ้งใส่ จ้า เปลี่ยนที่ใหม่ มันสิได้อยู่บ่รอบนี้ ย้ายรอบมาใส่ที่ใหม่บัดนี้ นี่แหละจ้า การทำมาหากินอยู่ต่างแดนพี่น้องเอ้ย สิเข้าหน้าหนาวก็ต้องหากักตุนอาหารไว้จ้า อาหารป่าอาหารทะเล สิหาวางโยนลงเด้อบัดนี้ เรียบร้อย ไปลุ้นข้างหน้านะ รอบ มันสิได้กุ้งอยู่บ่มื้อนี้นะ ไปลุ้นกันจ้า มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน โอ้ย ได้แต่ปู โอ้ หลายคัก ปู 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 เออ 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 <laughs> ปู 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 โอ้โห หมานแต่ปูจ้า ปูขนมปัง หมานแต่ปู มื้อนี้หมานแต่ปู ปูขนมปังจ้า มีแต่ตัวเมียค่ะ วันนี้มีแต่ตัวเมีย แม่ไข่ มาลุ้นหลังนี้จะได้กุ้งไหม สักตัวไหม โอ้ย มีแต่ปู <laughs> มาละครับปะ <laughs> โอ้ย ได้แต่ปูมื้อนี้ มีแต่ปูตัวเมีย หมานตะปู หมานตะปูมื้อนี้ บ่ได้กุ้งจักโตเลย จ้า นี่ล่ะการทำมาหากินอยู่ต่างแดนพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินไว้กินหน้าหิมะตก อาหารป่าอาหารทะเลบ่อึดอยู่อึดกิน ถ้าขยันหา นี่ ปูทะเล ปูทะเล ปูขนมปังเนาะ บ้านเฮาฮ้อง แพงแท้เด้อยู่ไทยอ่ะ อยู่นี่สุพางกินอยู่นี่น่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ คลิปนี้พอส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนจ้า